สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยอง Story จะมารีวิวของใช้ดีบอกต่ออีกแล้วนะคะ ของใช้ดีบอกต่อวันนี้จะมาแนะนำมุ้งอเนกประสงค์ค่ะ มุ้งตัวนี้นะคะแบบ คือถ้าเพื่อนๆไปต่างจังหวัดแล้วมันมียุงเยอะอ่ะก็เตรียมไปก็ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อใต้ลิงก์ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โอ้ยมุ้งใหญ่มากๆ ราคาถูกมากด้วย วันนี้ใช้ดีบอกต่อมาบอกต่อกันอีกแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายมีของมารีวิวอีกแล้วนะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ มารีวิวยังไม่ได้แกะถุงเลย อันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ ก็กำลังจะไปต่างจังหวัดค่ะ ต้องใช้มุ้งแบบกลางอเนกประสงค์นะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดก็กลัวยุงจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เลยหามุ้งมา เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามุ้ง มุ้งอันเนี้ยมันโอเคไหม ถุงคือห่อมาเล็กมากนะคะ เดี๋ยวแกะถุงให้ดูนะ โอ้ เป็นแบบนี้ โอ้ <laughs> ยังไม่ทันได้กางเลย กางเองเลย ดูนะคะ อุ้ย ทำไมมันพับมายังไงใหญ่มากเมื่อกี้ อันไหนหัวไหนท้ายเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็กางมุ้งได้แล้วค่ะ มุ้งใหญ่มาก <laughs> อันนี้นะคะมีซิปให้เราลูดเข้าไปนอนได้นะคะ นี่ ซิป ก็เหมาะสำหรับคนที่มีเด็กเด็กๆนะคะ อยากจะป้องกันไม่ให้ยุงกัดก็เหมาะมากๆค่ะเลยอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงจาก Lazada นะคะ ฝ้ายเป็นคนที่มารีวิวของใช้ดีบอกต่อกันค่ะ อุ๊ย ใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้ อันนี้เตียงหกฟุตนะคะ ใหญ่มากๆ คือเต็มเตียงเลย ตอนนี้นะคะ Lazada มีทั้งโค้ดส่วนลด โค้ดส่งฟรีนะคะ เพื่อนๆ อยากจะซื้อของ Lazada ก็อย่าลืมกดโค้ดพวกนี้แล้วกันนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ